สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาอัปเดตลูกงูของปี 25 นี้นะฮะ อันนี้เป็นคลัชของ Grail นะฮะ เป็นคลัชที่ เราลุ้นทำพวก Spot Nose Grail ลองมาดูกันนะว่าคลัชนี้ได้อะไรบ้างนะครับ เผื่อเพื่อนๆมีโปรเจกต์ทำพวก Grail นะครับ ก็ลองติดตามคลัชนี้ได้เลยนะครับ คลัชนี้ได้มา 8 ตัวเนาะประมาณนั้น มาไล่ดูกันทีละตัวเลยแล้วกันนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจตัวไหนก็ ทักเข้ามาได้เลย ตัวนี้เป็น Spot Nose นะฮะ Spot Nose 100% Double Het Lavender Cloud นะครับ เพศผู้ Spot Double Het Lavender Cloud ทุกตัวที่ไม่ใช่ตัวเต็มจะเป็น 100% Double Het ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราใช้ตัวผู้เป็น Grail เข้านะครับ นี้เป็น Spot Nose Cloud นะครับ 100% Het Lavender เพศเมียนะครับ Spot Nose Cloud 100% Het Lavender นะครับ อันนี้ไม่มี cloud เดียวๆเลยมาเป็น Spot Cloud หมดเลยนะครับ นี่ก็เป็น Spot Nose Cloud Het Lavender นะครับ อันนี้เพศผู้ มีทั้งเพศผู้เพศเมียนะครับ แล้วก็ Spot Cloud Het Lavender อีกตัวเพศผู้นะครับ ก็จะมี Spot Cloud Het Lavender เพศผู้ 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี Spot Cloud Het Lavender เพศเมีย 1 ตัวนะครับ ส่วนตัว ที่เป็นติด Lavender ด้วยมาไล่ดูกันทีละตัวนะครับ ตัวนี้เป็น Lavender นะครับ Lavender 100% Het Cloud นะครับ Lavender 100% Het Cloud เป็นอะไรที่น่าเก็บเพศเมียด้วยนะครับ ใครมีโปรเจกต์ทำ combo Grail แปลกๆ ใหม่ๆนะครับ เอาตัวนี้ไปเก็บเป็นอะไหล่ได้เลย เพศเมียนะครับ Lavender 100% Het Cloud แล้วก็ มาถึงตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Spot Nose Lavender นะครับ 100% Het Cloud Spot Lavender 100% Het Cloud เพศเมียเหมือนกันนะครับ สรุปว่านะครับ 2 ตัวนี้นะครับก็เป็นเพศเมียทั้งคู่นะครับ ตัวหนึ่งเป็น Lavender 100% Het Cloud อีกตัวหนึ่งเป็น Spot Nose Lavender 100% Het Cloud นะครับ แล้วก็มาดู 2 ตัวสุดท้ายนะครับ 2 ตัวสุดท้ายก็เป็น Grail นะครับ เป็น Lavender Albino Cloud ทั้งคู่นะครับ Lavender Albino Cloud ทั้งคู่ เพศเมีย เพศเมียเป็นเพศเมียทั้งคู่ด้วยนะครับ อะไรแบบเก็บไว้ใช้งานในอนาคตได้ สุดยอดนะครับ เกลเพศเมียทั้งคู่เลย